สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม บริษัท DC Consultant เสนอ
โอ้โห คล่องมากเลยฮะสงสัยคงจะไม่ใช่งานที่ผมถนัดนะ สวัสดีคุณผู้ชมรายการธรรมดีที่พ่อทำด้วยนะครับวันนี้เรายังคงอยู่กับแขกรับเชิญคุณวรรณษาทองวิเศษอยู่นะครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ ค่ะทุกคนเนี่ยจะได้เข้าเฝ้าทุกพระองค์ได้ยินเสียงนุ่มๆเลยค่ะเพราะๆเหนื่อยไหมแค่สองคำแค่นั้นเรารู้สึกตื้นตัน แล้วก็ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาที่พูดให้ใครฟังอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ร่วมทำความดีโดย กลุ่มปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ผมต้องบอกเลยครับว่ายอมรับจริงๆว่าเสน่ห์ของการทำงานหัตถกรรมหรือว่างานความสวยความงามในเรื่องของการเย็บปักถักร้อยเนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะที่ผู้หญิงน่าจะทำได้เก่งกว่าผู้ชายจริงๆนะอย่างที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นผลงานของพี่สาใช่ไหมครับให้พี่สาลองโชว์หน่อยสิครับ
อือหือ ใช่ค่ะ นี่เป็นอย่างนี้นะคะก็ออกมา เป็นดอกแบบนี้
โอ้เหมือนกับเวลาร้อยมาลัยเลย
ก็คือดอกไม้ ใช่แล้วค่ะเสร็จแล้วเราก็ใช้เข็มแล้วก็ร้อยมาลัยร้อยเข้าไปนะคะแล้วก็จับให้กลีบเนี่ยเขาอยู่ ในทรงเดียวกัน
ครับ
นะคะเสร็จแล้ว เราก็ผูกค่ะอย่างนี้ อ่ะ
ให้มันเป็นปมไว้
ใช่ค่ะเสร็จแล้วอุบะนะคะที่ใช้ทำนะคะก็เป็นอุบะดอกรักเหมือนเดิมค่ะเราก็ร้อยไปเนี่ยหนึ่งอันเราก็ร้อยแบบนี้
เหมือนกับร้อยมาลัยเลย
นะคะ ใช่แล้วค่ะเราก็ร้อยเข้าไปแบบนี้ค่ะ เราก็ผูก ประกบแค่นี้เองค่ะแล้วเราก็ใช้วิธีการผูกเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่งแค่นั้นเองอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะคะ
โอ้โหเก่งมากฮะ
นี่ก็ออกมาเป็นพวงมาลัยแล้วพวงเล็กพวงใหญ่ก็อยู่ที่ว่าเราร้อยตัวของดอกเนี่ยเข้าไปเยอะขนาดไหนก็แค่นี้ค่ะก็กลายเป็นพวงมาลัยนะคะที่ต้องบอกว่าแรกๆเนี่ยหัตถกรรมบางทีเนี่ยมันทำด้วยมือ
อืม ครับ
บางครั้งมือของแต่ละคนมันไม่ได้สวยทั้งหมด
อืม
อย่าท้อแท้เพราะว่าหัตถกรรมเนี่ยมันสามารถที่จะปรับปรุงไปได้เรื่อยๆ
ครับ
ฝีมือเราเมื่อไหร่ที่เราชำนาญเรื่อยๆผลงานก็จะออกมาดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่ได้ดูเมื่อวานนี้นะครับอาจจะงงว่าสงสัยว่าทำไมอยู่ดีพี่สาถึงมาทำงานหัตถกรรมแบบนี้นะครับเราคุยค้างกันเอาไว้ครับว่าจริงๆแล้วงานหัตถกรรมนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่พี่สาทำนอกเหนือเวลาของงานพิธีกร
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เป็น อีกสิ่งหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้เสริมให้กับพี่สาได้ด้วย
ค่ะต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าถักดีๆเป็นรายได้หลักเลยนะคะ
เป็นรายได้หลักเลยเหรอซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่าสิ่งเหล่านี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ให้พี่สาเล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่า
ค่ะ
ไป ส่งที่ไหนบ้างนะปัจจุบันนี้
ก็คือว่าเราก็ลงใน Facebook ใน Instagram Social Network ทั้งหลาย แล้วก็หลายๆคนที่เห็นงานของเรานะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย ตุ๊กตา พวงกุญแจ
ผมมีไม่ได้มีแค่พวงมาลัยแค่นี้
คือใช่แล้วก็มีกระเป๋าซองมือถืออะไรแบบนี้ค่ะเขาก็พอเห็นงานเราเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยงานเราละเอียด
มีอย่างอื่นอีก ครับ อืม
แล้วเขาก็ชอบเขาก็สั่งมา พอเราพูดถึงสมเด็จพระบรมราชินีนาถหรือว่าพูดถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อพูดขึ้นมาแล้วทุกคนทำตามหมด
อืม
ท่านเป็นที่รักของประชาชนทุกคน ท่านเห็นว่าทุกคนมีความสุข ไม่ทะเลาะกัน ท่านก็มีความสุข
ร่วมทำความดีโดย Yamaha Filano และ Fiore หัวฉีด smart ใช่ สไตล์ไหนก็ใช่เลย แมคโคร สินค้าครบบริการดีราคาถูก
พูดถึงเรื่องของบุพการีแบบนี้ยิ่งในเดือนสิงหาคมแบบนี้เป็นเดือนที่หลายๆคนควรจะต้องทำความดี
ค่ะ มากๆค่ะ
ต่อบุพการีหรือว่าหันมาเอาใจท่านบ้างเนี่ยนะครับรู้สึกยังไงบ้างตอนที่มันเปลี่ยนแปลงจากเราเป็นลูกสาวของคุณแม่มาเป็นแม่ของลูกชายเนี่ยครับ
อืมค่ะ อืม ก็คือตอนที่เป็นลูกสาวคุณแม่อยู่เนี่ย เราก็ดื้อเนาะ
อืม
มีดื้อบ้างอะไรบ้างเนี่ยค่ะ แต่พอเราได้เป็นคุณแม่ กับของลูกชายเรามีความรู้สึกว่า
ครับ
โอ้โห แม่ทำได้ไงอะ ยิ่งใหญ่อะ
อืม
แบบ
อืม
แม่เลี้ยงเด็กคนนึงที่แบบดื้อๆ เราดื้อกว่าลูกเราอีก <laughs> แบบได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือหนึ่งก็ต้องมีความอดทนยอมรับ
ครับ
แล้วก็มีความเข้าใจในลูกว่าลูกต้องการอะไร ต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม พูดง่ายๆว่าเริ่มเข้าใจความเป็นแม่มากยิ่งขึ้น
ใช่ ถูก เขาเหมือนว่าไม่มีลูกไม่รู้หรอกจริงๆค่ะ
อืม
พอมีลูกมาแล้ว
นี่เป็นคำพูดที่เรามักจะได้โด
ถูก
นตอนเวลาเราซนๆตอนเด็กๆหรือเราดื้อๆเนี่ยผู้ใหญ่แม่พ่อก็จะบอกว่าไว้เดี๋ยวมีลูกแล้วจะรู้สึก
ใช่ ค่ะ เราจะรู้เองอะไรแบบนี้
ตอนนี้รู้สึกเลยใช่ไหมครับอืม
มากค่ะ แล้วเราก็รู้สึกเข้าไปลึกๆถึงข้างในด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นแม่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ไหนจะต้องแก้ปัญหา ไหนจะต้องวางแผน ไหนจะต้องดูแลวิธีการเดินของลูกว่าอนาคตไปแล้วเนี่ยถ้าลูกเดินแบบนี้อนาคตจะดีไหมจะอะไรไหมแต่เราไม่ได้ฟิกว่าเขาจะต้องเป็นแบบเรานะ
อืม อืม แล้วถ้าพูดถึงคุณแม่ของแผ่นดินอย่างสมเด็จพระนางเจ้าล่ะครับที่ท่านมีลูก60กว่าล้านคนเยอะแยะมากมายพี่สารู้สึกยังไงกับพระองค์ท่านบ้างครับ
โอ้โห จริงๆ จริงๆพระองค์ท่านเนี่ยแค่4พระองค์โอ้โหเยอะแล้วอะค่ะ
ครับ
คือเยอะแล้วแล้วท่านก็ต้องมาเรียบเรียงเหมือนที่สาบอกว่าต้องวางแผนต้องจัดนู่นจัดนี่และอีกอย่างหนึ่งท่านก็ไม่ใช่คนสามัญชนธรรมดาแบบเรา
อืม
คือท่านก็ต้องเรียบเรียงเรื่องราวให้กับบุตรธิดาท่านแบบ ให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็มานั่งมองอีก อย่างหนึ่งก็คือจะต้องมาดูแล
อีกหน้าที่หนึ่งอืม
ประชาชน อีก60กว่าล้านคนที่จะต้องให้แบบว่าอยู่ในแบบแผนที่ดี ท่านจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดี เป็นแม่พิมพ์ที่ดี แล้วก็ทุกคนทำตาม เหมือนอย่างที่ท่านทำอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะยาก
อืม อืม
เพราะว่าแต่ละคนความคิดก็แตกต่างกันไป
อืม
แต่เราก็มีความรู้สึกว่าพอเราพูดถึงสมเด็จพระบรมราชินีนาถหรือว่าพูดถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อพูดขึ้นมาแล้วทุกคนทำตามหมด
อืม
ท่านเป็นที่รักของประชาชนทุกคนท่านเห็นว่าทุกคนมีความสุขไม่ทะเลาะกันท่านก็มีความสุขแล้ว
แสดงว่าท่านคงต้องตัดความสุขส่วนตัวของท่านบางอย่างออกไป
ใช่ ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะได้เห็นลูกของท่าน ทั้งประเทศมีความสุข
มีความสุข ใช่
มากกว่าเพื่อความสุขของใจท่านเองอีกทีหนึ่งถ้ามีโอกาสได้เข้าเฝ้าอีกสักครั้งหนึ่งนะครับมีอะไรอยากจะกราบบังคมทูลกับพระองค์ท่านไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ อยากจะเป็นกำลังใจให้กับสมเด็จพระบรมราชินีนาถของเราว่าให้ท่านมีพระวรกายที่แข็งแรงเพราะว่าทุกคนรักท่านอย่างมากมายแล้วก็เห็นว่าสมเด็จพระบรมราชินีนาถเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็เป็นแม่แบบที่ดี
ครับ อืม
ของผู้หญิงหลายๆคน
นี่คือแบบฉบับง่ายๆของธรรมดีที่พ่อทำภาคพิเศษที่ผมบอกว่าทำตามแม่นั่นเองแหละครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่สามากๆนะครับที่วันนี้มาเล่าเรื่องราวดีๆและก็ประสบการณ์ดีๆให้ได้ฟังนะครับรวมถึงร้าน
ค่ะ
Green Coffee
ค่ะ
อยู่บริเวณรามอินทรา39นั่นเองนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ท่านเห็นว่าทุกคนมีความสุขไม่ทะเลาะกันท่านก็มีความสุขแล้ว
แสดงว่าท่านคงต้องตัดความสุขส่วนตัวของท่านบางอย่างออกไป
ใช่ ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะได้เห็นลูกของท่าน ทั้งประเทศมีความสุข
มีความสุข ใช่
DC ชื่นชมทุกความดีครับ